ทำไมคนเราใช้เลขฐานสิบ ก็ตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้านับก็ได้สิบตัว หลัก หลักก็คือ หลักหน่วยก็คือหนึ่งตัว หลักสิบก็คือสองตัว คือทำไมใช้แค่ฐานสิบก่อน เพราะว่าแต่เดิมเนี่ยนะ มนุษย์ ก็ยังไม่ได้ มีวิวัฒนาการอะไรมากมาย โลกโลกสมัยโบราณน่ะ จะนับอะไรก็ใช้นิ้วมือนิ้วเท้า ถ้านับ เอ่อ อย่างเช่นสองก็ยกนิ้วขึ้นมาสองนิ้ว อ่าเอาจำนวนสองเอามาสองนิ้วสามนิ้วสามจำนวนสามห้า แล้วก็ถ้าเกินก็เอาเอามือทั้งสองข้างมา ส่งภาษากัน อ่ายังไม่พอใช้นิ้วเท้าต่อได้ แต่ ก็ยังอยู่ใน ฐานสิบอยู่ แล้ว พอโลกมัน มี อายุมากขึ้นมากขึ้นคน มันหลายร้อยหลายพันปีมาแล้วมันคนมันก็ จำนวนเลขมันก็ใช้มากขึ้นมันถึงได้ มีเลข ฐาน ร้อยฐานพันฐานหมื่นว่าไปเรื่อยแต่ยืนพื้นก็คือฐานสิบตัว กระทั่งการเล่น เล่น หวยหรือลอตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยก็เล่นกันอยู่ในเลขฐานสิบ เอาแค่ว่า เอ่อเลขเลขท้ายสองตัวเลขสองตัวเนี่ย เล่นกันให้ถูกก็ยังยังจะยาก ตัวเลขมัน มันมหัศจรรย์แล้วมันก็มีความสำคัญในชีวิตประจำวันของทุกคน